ชี้แจงอย่างนี้ครับผมคือผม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 ต้องบอกอย่างนี้คือที่ผมบอกว่าผมโชคไม่ดีคือผมผมคิดอย่างนั้นจริงๆคือเอ่อ ความจริงแล้วในฐานะที่ผมเอาตรงเนี้ยที่ผมเป็นนักแสดงเนี่ยนะครับ ยิ่งต้องระมัดระวังในการที่ผมจะซื้ออะไรหรือว่าอะไรอยู่แล้วนะครับคือตอนผมซื้อรถคันนี้ผมก็ได้ทำการเช็คทุกอย่างว่ารถคันนี้ถูกต้องนะครับนำเข้าถูกต้องเสียภาษีถูกต้อง เอ่อผมมีการทำสัญญาซื้อขายถูกต้องนะครับคือทุกอย่างผมทำรัดกุมหมดแต่ว่าในแง่ที่ว่าเอ่อตรงคุณกิติศักดิ์เขาไปทำอะไรมาตรงนี้เนี่ยผม ผมผมใช้คำว่ามันเหนือการควบคุมที่ผมแบบ ผมก็ก็มีสอบถามทางทางทางเขาบ้างว่าเขาทำงานอะไรแต่ว่าผมก็คงแบบ ไม่ไปรู้จริงๆว่าเขาทำอะไรมาตรงนี้มันเหนือการควบคุมจริงๆนะครับแต่ว่าความระมัดระวังเนี่ยผมทำรัดกุมอยู่แล้วครับ
ครับก็ก็เรียนให้เข้าใจนะฮะว่ากฎหมายฟอกเงินเนี่ยโดยหลักการเราก็ให้ความคุ้มครองบุคคลภายนอกที่สุจริตนะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ไม่ว่าจะเกิดกับคุณบอยหรือใครก็ตามนะครับถ้าสุจริตเขาก็ไม่ยึดยึดแล้วก็จะคืนให้นะครับแต่ถ้าไม่สุจริตก็คงก็ต้องยึดกันไปครับก็คงไม่เป็นไรเดี๋ยวหลังวันที่สิบเอ็ดนะฮะเราก็คงจะแจ้งข่าวให้ทราบอีกครั้งหนึ่งครับมีเพิ่มเติมไหมครับ
ค่ะท่านเลขาคะคำชี้แจงแล้วก็หลักฐานต่างๆที่คุณบอยเอามาวันนี้เพียงพอแล้วจำเป็นต้องนัดอีกไหมคะหลัง
เอ่อเท่าที่ ได้รับทราบนะครับจากข้อมูลที่คุณบอยได้ให้การมาก็น่าจะครบถ้วนนะครับในขณะนี้
เนี่ยจะมีเพิ่มเติมอีกนิด
มี
นะครับ
เล็กน้อย
มี
อาจจะมีอะไรเพิ่มเติมก็คงตามมาให้ทีหลังนะครับ
ครับผมเล็กน้อย
ก็นิดหน่อย
ส่วนของรถนี่คือไม่ต้องขีดเส้นใช่ไหมคะว่าต้องเอามาวันไหน
อ๋อก็อยู่ที่เขาจะนำมามอบให้วันไหนครับก็คงต้องนัดกันอีกทีครับ